สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรถอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้านำมาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้ากับทางอู่ของเรานะคะ รถคันนี้ก็เป็นรถ Mini Austin เนาะ เพราะว่าเดิมน่ะ เรารู้อยู่แล้วพวงมาลัยมันจะหนักอยู่แล้ว เขาก็เลยนำมาติด เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเพื่อที่จะให้การขับขี่แบบ smooth เบาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดู feeling ของพวงมาลัยนะคะ ติดตั้งไปแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวนะคะ ค่อยปิดเลย คันนี้ติดตั้งไปแล้วนะคะพวงมาลัยของเดิมๆของรถเนี่ย มันก็จะค่อนข้างหนักแล้วก็ฝืดนะคะ มันก็ต้องใช้แรงเยอะหน่อย การขับขี่ก็เลยแบบว่าควบคุม ยากและใช้แรงเยอะ อ่า แรงต้านมันจะเยอะหน่อยเนาะ พอเราติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าไปแล้วเนี่ย หลักการทำงานของมันก็คือแค่เราเปิดสวิตช์ on ขึ้นมานะคะ ประมาณห้าวินาที พวงมาลัยก็จะเบาเลยแบบนี้เลยค่ะ ชิวๆเบาๆง่ายๆ เห็นไหมคะพวงมาลัยเบาขึ้นเลยแค่นี้ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อ สอบถามเข้ามาที่อูตู่เอเชียได้นะคะ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ เพจอูตู่เอเชียเชียงใหม่นะคะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ ห้า สี่ สี่ นะคะ แล้วก็ Line ID ตู underscore Asia นะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ